เร็ว ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชาติหลัก ไทยของไทยทุกส่วนอยู่น้ำลงคงไว้ไม้น้ำมวลหน่วยในมวลไม้ลักสมาธิไทยไม่รับสงบ
ไม่ไหม้หมดเลยเหรอประเทศไทยอะ
แต่ในลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ไทยคุมขีสละเรือจุมันไม่ชาติมี รองประเทศประไทยทวีไม่ใช่ชโย
แม่วงนี่อยู่ติดกับ
ฮะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองติดกับ อำเภออะไร ฮะ
ผมก็หูจักท้องอำเภอเมืองครับ อยู่เลย
เลยอยู่ภาคไหน
อยู่ภาคไหน
อยู่ภาคตะวันออก
ฮะ
เลยอยู่ภาคใต้
เอาร้องเพลงชาติไทยปล่อยแล้วร้องได้
ประเทศไทยอยู่ที่ใจเราสงวน หน่วยเป็นยิ่งแล้วไปนี่เราสงบ แต่ทุกบให้ข้า เอกราชจำที่ใส่ใส่คนชี สละบุรีจีจากโคเลก็ไป
มาฟังนี่
โคเลก็ไป
เดี๋ยวภาษาไทยดีเยี่ยคนไทย
ที่ใส่ใส่โย
เอาไหมเอาไหมมันไอ้นี้ไม่ได้ยิน เอาไหม เริ่ม
ประเทศไทย อยู่ในเราสงวน หน่วยเป็นยิ่งแล้วไปนี่เราสงบ แต่ทุกบให้ค่า เอกราชจำที่ใจใส่คนท
ถ้าเราไม่ใช่คนไทยนี่ถูกจับนะ
ี ครับ ครับ
เพราะว่า เห็นกูเช็คมึงเดี๋ยวมึงไปดู
ครับ
เฮ้ย
ครับ
ประเทศไทยรวมประเทศประชารัฐไทย เป็นประชารัฐประไทยของไทยทุกส่วน อยู่จำลองช่องไว้ได้ทุกส่วน เปลวตะโทสา ลาสมัง ดินไทยไม่รักงอนแต่ไม่รักไม่กล้าที่พระราชาไทยของทุกส่วน เป็นกันนั่นครับ
ไม่จบที่ใจโยไม่มีที่
อยู่ดวนใจเธอไม่ทาประเทศ ประชาไทยใจก็เธอประเทศชัยอยู่
เออ ชัดเจน